รางวัล President Award เป็นรางวัลที่ธนาคารมอบให้แก่พนักงานและผู้ช่วยพนักงานประเภทที่หนึ่งที่กระทำความดีโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์มาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า ห้า ปีตามวัฒนธรรมองค์กรและสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นด้านใดด้านหนึ่งหรือหลายด้านรวมทั้งมีพฤติกรรมตามคุณสมบัติของธนาคารซึ่งได้แก่ที่พึ่งของสังคมรู้จริงเรื่องชนบทมีส่วนร่วมในสังคมชนบทและนวัตกรรมภาคเกษตรสู่ความยั่งยืนและที่สำคัญคือผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการฝ่ายจัดการของธนาคารที่เห็นว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตรงตามหลักเกณฑ์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพนักงานผู้ได้รับการเสนอรายชื่อเพื่อเข้ารับการคัดเลือกรางวัล President Award จำนวน สิบ ท่านได้แก่ จ่าเอกประทีปภูลาผู้ช่วยผู้จัดการสาขาสาขาอินโดจีนสนจ.พิษณุโลก นายพิเชษฐ์เมืองพันธ์พนักงานพัฒนาธุรกิจเจ็ดสาขาน้ำพองสนจ.ขอนแก่น นายสุขเกษมสินเสาผู้จัดการสาขาสาขาเทพารักษ์สนจ.นครราชสีมา นายวุฒิพงษ์จงกลพนักงานพัฒนาลูกค้าเก้าสนจ.บุรีรัมย์ นางนุจรินทร์ถือสัตย์หัวหน้าการเงินสาขาเสนางคนิคมสนจ.อำนาจเจริญ นางศิวพรสุริฉันผู้จัดการสาขาสาขาวัดสิงห์สนจ.ชัยนาท นายสำอางจรูนโรจน์วนิชพนักงานพัฒนาลูกค้าแปดสนจ.นนทบุรี นายวรวิทย์มหาลาภก่อเกียรติพนักงานพัฒนาลูกค้าเก้าสนจ.ประจวบคีรีขันธ์ จ่าเอกสุรัตน์เอกชัยพนักงานพัฒนาลูกค้าเก้าสนจ.พังงา นางสาวพิชยารัตน์แก้วสุดพนักงานพัฒนาลูกค้าเจ็ดสนจ.นครศรีธรรมราช โดยผลการพิจารณาผู้ที่ได้รับรางวัลในปีนี้เป็นบุคคลที่ทำความดีเป็นที่ประจักษ์มาอย่างต่อเนื่องตามวัฒนธรรมองค์กรโดยดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุ่มเทและซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงานตามกฎเกณฑ์ของธนาคารรับผิดชอบต่อตนเองมุ่งประโยชน์ต่อองค์กรและสังคมรักความสามัคคีเคารพและให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอชอบช่วยเหลือเกื้อกูลจริงใจใส่ใจและพร้อมพัฒนาการบริการสู่ความเป็นเลิศเป็นผู้รู้จริงเรื่องชนบทเป็นที่พึ่งของสังคมและมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในพื้นที่ท้องถิ่นของตนเองจนได้รับการขนานนามว่าหัวหน้าธกสขวัญใจลูกทุ่งพระเอกของเกษตรกรท่านผู้นั้นก็คือ จ่าเอกประทีปภูลาผู้ช่วยผู้จัดการสาขาอินโดจีนสำนักงานธกสจังหวัดพิษณุโลกสังกัดฝ่ายกิจการภาคเหนือตอนล่างเจ้าของรางวัล President Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่